ทุกคนครับวันนี้ขอพัก challenge 1 วันนะครับ ขอเป็นพ่อค้า1 วันพอดีค่าขนมก็จะหมด อุ้ยนั่นไงลูกค้ามาพอดีเลยน้องขอตัวไปขายของก่อนนะครับ ชิวหยุด
ทำไม มีไร
พี่ชิวอ่ะกินเผ็ดเก่งขนาดไหน
โอ้ย พี่อ่ะกินเผ็ดระดับมือโปร เผ็ดแค่ไหนพี่ก็ไหว
จริงอ่ะแล้วพี่ชิวอ่ะกินขนมเผ็ดได้เปล่า
ขนมเผ็ด โอ้ย สบายมาก ต่อให้เผ็ดขนาดไหนนะ ก็ชิล
ชิวจริงอ่ะ
โหน้อง ให้โคตรเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ พี่ก็กินไหว ถ้ามีพี่ก็กินหมดอ่ะ
ฮ่า งั้นน้องมีขนมเผ็ดมาขายอ่ะสนใจปะ
โอ้โห เอาของมาขายว่างั้น
เฮ้ใช่ อ่ะน้องให้ดู อ่ะเลือกเลยเอาไหน
โอ้โห โอ้โห ไปเอามาจากไหนเนี่ย
บอกไม่ได้ดิมันเป็นความลับทางธุรกิจ
โอ้โห พ่อธุรกิจใหญ่ ไหนมีอะไรบ้าง เฮ้ยเฮ้ย พี่เอาสองอันเนี้ยเท่าไหร่
สองอันเนี่ยเหรอ80
80เหรอ อ่ะ80ก็80อืม
ขอบคุณครับ ไปแล้ว ขอให้กินอร่อยอร่อยนะ
พนักธุรกิจ คารามูโจมีขนมเผ็ดด้วยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ยเฟดี้ส ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โห อะไรเนี่ย เขียนไว้ว่ามันฝรั่งทอดกรอบรสเผ็ดตาย มันจะเผ็ดสักแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน
เจ๊
หืม
ได้ข่าวว่าเจ๊อะกินเผ็ดระดับตัวท็อปเลยอ่ะ
ฮะ เรื่องกินเผ็ดอะเหรอโอ้โห ในบ้านอะเจ๊ไม่เป็นรองใครอะ
จริงอะ
จริง ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกนรกส้มตำพริก100 เม็ดหรือว่าหม่าล่าที่เขาว่าลิ้นชาๆเนี่ยไม่สะเทือนเจ๊สักนิด
โมทั้งบ้านแล้วขนมเผ็ดอ่ะเจ๊เคยกินเปล่า
ขนมเผ็ดเหรอ เคยกินแต่ไอ้ที่มันเหมือนฟิงโก้อะแต่โคตรชิลหนมเนี้ยมาก
จริงอะ หน่อมแนมจริงอะ
จริง ขนมจะเอาอะไรมาเผ็ดเยอะแยะ
<laughs> น้องมีขนมเผ็ดๆมาเจ๊จะกินไหวเปล่า
ฮะ ขนมเผ็ด เจ๊ว่าเจ๊ไหวหมดอะ
ดีเลย อ่ะอยากกินรสไหนเลือกมาเลย
โอ้โห มันมีขนมเผ็ดแบบนี้ด้วยเหรอ
มีดิเจ๊ไม่เคยกินนะดิ
ไม่เคยกินนะดิ อุ๊ย อันนี้ หน้าตาน่ากลัว น่ากินแฮะ
พอนั้นอ่ะ120
ฮะ เอามาขายเหรอ
ใช่ขาย120เอามาเลยหอนั้นอ่ะหายากนะเนี่ย
โอ้ เจ๊ก็นึกว่าเอามาให้เจ๊กินฟรี
โหเจ๊ของมีต้นทุนกินฟรีได้ไง
โอ้โห พอนักธุรกิจ อะ120ก็120เห็นว่าหน้าตามันแปลกอะเนี่ย อะ
ขอบคุณครับ ไปแล้ว กินให้อร่อยนะครับหายากอ่ะซองนั้นอ่ะ
ไม่เคยเห็นเลยแฮะ มันจะเผ็ดเหรอ
เฮีย
อะไรน้อง โอ้ ตายเลย มีอะไรเนี่ยน้องเฮียตายเลยเนี่ย
ในบรรดาเจ๊พี่ชิวเฮียเนี่ยเฮียกินเผ็ดอ่อนที่สุดเลยใช่ปะ
ใครใครใครกินเผ็ดอ่อนสุด เฮียเนี่ยไม่อ่อนนะ
<laughs> ไม่มีใครยอมใครกันจริงๆหรอกินเผ็ดเก่งหรอ
จริง ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกนรก ส้มตำพริก100 เม็ด หม่าล่าที่เขาว่ากันว่าลิ้นชา
เดี๋ยว อันนั้นเจเล่นไปแล้วมีมุกใหม่ไหม
อ้าว เล่นไปแล้ว ไม่มีมุกแล้ว เออ แล้วน้องถามทำไมเนี่ยว่ากินเผ็ดอ่ะ
น้องมีขนมที่เฮียไม่เคยกินไง <laughs>
อะไรอ่ะ
นี่คือขนมเผ็ดเฮียจะกินได้เปล่า
ขนมเผ็ด มันจะเผ็ดสักแค่ไหนกันเชียว
อยากรู้ว่าเผ็ดแค่ไหนเฮียก็เลือกไปดิอันนึง
เลือกอันไหนอะเหรอ อันนี้ดีกว่า อันเนี้ยน่าจะเผ็ดสุด อันนั้นน่ะ ดูท่าแล้วไม่น่าเผ็ด ถ้าเลือกไปอ่ะจะโดนหาว่าอ่อน
เลือกถูกแล้วอันนั้นอะถูกกว่าอันนี้60เอามา
เออ เอามาขายเหรอ
ใช่ วันนี้เป็นพ่อค้า1วัน60
โอ้โห ก็นึกว่ามาให้กินฟรี มัดมือชกกันชัดๆ60ก็60
ขอบคุณครับ กินให้อร่อยนะ
โอ้โห นักธุรกิจ มันจะเผ็ดสักแค่ไหนกันเชียว
แม่ครับ
มีอะไรหรอ
ได้ข่าวว่าแม่ กินเผ็ดเก่งที่สุดในบ้านเลยใช่ไหม
ฮะแม่กินเผ็ดเก่งที่สุดเหรอ แน่นอน
ไม่ว่าเผ็ดแค่ไหนแม่ก็ไหวใช่ปะ
แน่นอนไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกนรก
พอเลยแม่เขาเล่นกันหมดแล้ว นี่เลยแม่หนูมีขนมเผ็ดมานำเสนอ บอกเลยอันเนี้ยทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
ขนมอะไรขนมเผ็ดหน้าตามันไม่น่าเผ็ดเลย
นี่มาจากเมืองนอกเลยนะแม่ แม่อย่าดูถูกมันเผ็ด
โอ้ขนมหน้าตาอย่างนี้ไม่น่าเผ็ดหรอก
ถ้าไม่เผ็ดอ่ะแม่ลองกินเลย
ไหนจะเผ็ดกันสักแค่ไหนไหนลองกินดิ
ห่อนี้200แม่
ฮะ
ใช่ห่อนี้200แม่ มันบินมาจากอเมริกามันก็เลยแพง
นี่เอามาขายแม่เหรอฮะ
ใช่ วันนี้เป็นพ่อค้า1วันพอดีค่าขนมจะหมดก็เลยต้องหาเงินเพิ่ม200
โอ้ นี่มันมัดมือชกกันนี่นะ อ่ะ
ขอบคุณครับรับประทานให้อร่อยนะครับ challenge คลิปหน้านะครับ
โอ้โดนไปซะ200ขนมอะไรเนี่ยมันจะเผ็ดสักแค่ไหนเนี่ย นี่สรุปโดนน้องกันทุกคนเลยใช่ปะ
ใช่ นี่เรามาชิมดีกว่า จะได้รู้ว่าขนมอันไหนเผ็ดสุด
อ่ะมา มาแม่กัดก่อนเลย อ่ะน้องพิง
หน้าตาดูไม่เห็นจะน่าเผ็ดเลย
ของแม่ก็ไม่น่าจะเผ็ดเลยดูดิสีฟ้าหวานเชียว
อืมใช่
ของชิวก็ดูเฉยๆอ่ะเหมือนขนมปกติอ่ะ
ใช่ ของเขาก็เหมือนขนมทั่วไปเลย
มาแม่ลองของแม่ก่อนเลย
เป็นไงบ้าง
อืม ไม่ได้เผ็ดนะ แต่เปรี้ยวอ่ะ
อ๋อ
เปรี้ยวด้วย
อืม
หนูลองของหนูมั่ง
เจ๊ลองดิ
เออ เป็นไง
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลย
หรอ
ไม่เผ็ดเหรองั้นเราของพี่บ้างของพี่เนี่ยมันฝรั่งทอดกรอบรสเผ็ดตาย
หรอ
อาจจะเผ็ดก็ได้นะ
เผ็ดตายเลย
เป็นไงบ้างอ่ะ
อืมก็ไม่เผ็ดอะเค็ม
เอาลองดิ
ไง
ของเขาไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ
หรือว่ามันยังไม่ออกต้องลองกินใหม่
อืม
ของแม่เปรี้ยวอ่ะไม่เหมือนชิมอ่ะ
เฮ้ยกินไปกินมาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอออันนั้น
เปรี้ยว
เริ่มจี๊ดละ
นะลองแล้ว
เริ่มแสบลิ้นแล้วขอลองของแม่หน่อยดิ
ของแม่เปรี้ยวจริงด้วยอ่ะ
เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวมากกว่าเผ็ดอ่ะ
ลองนี้ดิอันนี้เผ็ดอยู่นะ
ลองสินะ
อืม เปรี้ยวของแม่อ่ะ
เดี๋ยวจริง
เฮ้ย อันนี้
เผ็ดไหม
เอออันนี้เผ็ดจริง
ไหนลองชิม
มันไม่ขอชิมบ้าง
อืมอันนี้กลิ่นแรง
อืม
กลิ่นพริกใช่ไหม
ใช่
ของเจ๊ก็เผ็ดอยู่นะหนูว่า
เฮ้ยอันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ด
เห็นไหม
โอ้ย
ลองดูดิ
โอ้ย
อืม อันนี้เผ็ดอ่ะ
อันเนี้ยอาการเริ่มออกแล้วเนี่ย
นั่นดิ
ทุกคนคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าขนมอันไหนเผ็ดหรือว่าอร่อยหรือเปล่า ลองไปชิมกันดูนะคะ กดได้เลยค่ะ กดได้เลย
เริ่มมา
เป็นไง
เริ่มมา
เห็นไหม
อันนี้เผ็ด
แต่อันนี้เผ็ด
เริ่มมา
อันนี้ยังไม่ชิมเลยอ่ะ
แต่มันก็แบบชาๆนะ